สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้เราจะไปตกปลากันที่เกาะ Mansion Island กันนะครับผม นี่ครับ Mansion Island นะเป็นเกาะที่อยู่ด้านหน้าของเรานะครับ นี่ถึงแล้วครับ Mansion Island ครับ ตรงนี้มีเป็นบ้านครับ โอ้ เป็นบ้านหลังใหญ่เลยแฮะ ข้างในเข้าได้ไหมเข้าได้ด้วย ทำไมดู น่ากลัวแฮะ แถม มีบ้าน กลางเกาะด้วยแฮะ เราควรไปตกปลาตรงไหนดีครับเนี่ย เพราะว่าที่นี่มันก็กว้างเหมือนกันนะเนี่ย เราไปแอบตกปลาบ้านเขา <laughs> ผมขอมาตกปลาตรงชายหาดแทนแล้วกันนะ เพราะว่าไปตกปลาตรงเมื่อกี้แล้วมันเสียงฟ้าผ่ามันดังมากครับ ดังแบบผมแสบหูเลย <laughs> ไม่ไหว ดังมาก <laughs> เนี่ยขนาดยืนอย่างไกลนะ ข้างหลังนี่คือแสบหูดังมากครับ ใส่เหยื่อ กินยาให้พร้อมเหมือนเดิม แล้วก็เริ่มตกปลาที่เกาะแมนชั่นกันดีกว่าครับผม อุ้ย Gold Lobster ตัวแรกได้เป็นกุ้งมาก็โอเคครับ ของขวัญนนะ อุ้ย Blue Lobster เกาะที่นี่นี่มีกุ้งเยอะเหมือนกันนะ โอ้โห กุ้ง ตัวยังใหญ่อะโห น่ากินจัง <laughs> เริ่มหิวเหมือนกันนะเนี่ย เห็นกุ้งก็อยากกินเลย อุ้ย โห กุ้งแบบเยอะมาก ฮะ Long Eater Go อะไรอะ อุ้ย ตัวใหญ่มากเลยอะไรเนี่ย อุ้ย นี่ครับ ตกมาแป๊บเดียวได้3ตัวแล้ว มี Blue Lobster Gold Lobster แล้วก็ Long Eater Go ครับ โอ้ เกาะที่นี้ก็ สวยดีนะ ผมชอบอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้โอ อุ้ย Starbush Squid อะอะไร หมึกเหรอครับ หมึกยักษ์อะ โอ้โห นี่ครับ คุณผู้ชม ได้ Starbush Squid มานะ โอ้ และนี่คือหน้าตาของเจ้าหมึกที่เราจับได้มาเมื่อกี้นี้นะครับ อ้าว ผมคิดว่าจะตัวใหญ่กว่านี้นะ <laughs> กลายเป็นว่าดูสิ ตัวนิดเดียวอะเนี่ย โดดทั้งตัวเนี่ย เห็นแค่นี้ โอ้ พอดีตัวผมเลย นี่ครับ เหมือนจะใหญ่นะ เฮ้ย แต่ตกยากเหมือนกันนะ 1 ใน 10 ล้าน ว้าว หายากเหมือนกันนะเนี่ย ดูสิครับ โอ้ สวยมากอะ ว้าว สุดยอดครับ เป็นหมึกที่ สวยมาก อุ้ย Baby เมกาโลดอน โอ้โห โอ้ my god ตัวอะไรครับเนี่ย โอ้นี่ครับ Baby เมกาโลดอนนะ โอ้ เป็นลูกของเมกาโลดอนนะเนี่ย โอ้สุดยอดอะ อยากเห็นแม่ของเมกาโลดอนมากเลยครับ ว่าจะตัวใหญ่แค่ไหนนะ <laughs> ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะเกาะนี้ ที่ผมจำได้ก็คือเมกาโลดอนเป็นฉลามยักษ์โบราณใช่ไหมครับ ผมจำได้คร่าวๆว่าเป็นฉลามยักษ์โบราณนะ ไม่แน่ใจว่าจำถูกปะนะ ถ้าจำผิดก็ขออภัยด้วยครับ แต่จำได้ว่ามันเป็นฉลามดึกดำบรรพ์นะครับ ตัวใหญ่มาก ใช่ ผมชอบมากเหมือนกันนะ เจ้าเมกาโลดอน สวยครับ อุ้ยอุ้ย Great White Shark อุ้ย White Shark จริงๆอะ ขาวจั๊วะ โอ้ ตกมาแป๊บเดียวก็ได้มาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเกาะเนี่ย อุ้ย ตัวอะไรครับเนี่ย โอ้โห อุ้ย โอ้ Diamond Goldfish ได้ปลาตัวใหม่แล้วครับผม คุณผู้ชมครับ ผมจับได้เจ้าปลาตัวนี้มาครับ อุ้ย โอ้โห เป็นเหมือนเพชรเลยครับ โอ้ สวยมากอะ อุ้ย ปลาอะไรครับเนี่ย ฮะ คุณผู้ชมครับ ผมจับได้เจ้าสิ่งนี้มาครับ อะไรครับ เนี่ย เป็นฟอสซิล โกบานะ เป็นเหมือนกับฟอสซิลทองคำโบราณครับ โอ้ my god เดี๋ยวนะ ทองคำเป็นฟอสซิลเหรอ ก็ ดูสวยดีนะ โอ้ 1 ใน 7 ล้านเลยนะครับ เนี่ย ไม่ใช่ว่าหาง่ายๆนะ ตกยากเหมือนกันนะเนี่ย โห ตกมาแป๊บเดียวใกล้ครบแล้วครับผม เฮ้ย อันนี้หนักมากครับ โอ้โห อุ้ย ตัวอะไรครับเนี่ย โอ้โห คุณผู้ชมครับ ผมจับได้เจ้าสิ่งนี้มาครับ เอ๋ ทำไมตัวเล็กจังอะ ชื่อว่า Green Striped Shark นะ ตอนแรกผมคิดว่าจะตัวใหญ่กว่านี้นะ แต่ก็ดูตัวเล็กแฮะ ดูสิ ค่อยๆหันให้ดูเลยครับทีละบูมนั่นนี่ เป็นฉลามสีเขียวที่ มีลวดลายเป็นสีเหลืองนะ โอ้สวยจังเลยแฮะ เฮ้ย อันนี้หนักมากครับ โอ้โห อุ้ย ตัวอะไรครับเนี่ย อุ้ย โอ้โห ผมจับได้สิ่งนี้มาครับ อุ้ย โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้ my god อย่างเท่ อะไรเนี่ย ตัวอะไรครับเนี่ย มีตั้ง5หัวเนี่ย 1 2 3 4 5 โห เท่มากอ่ะ เป็นปลาที่สวยมากเลยนะ นี่ โอ้ สวยจัง เท่อะ ตอนนี้ผมขาดแค่1ตัวครับ จะครบแล้ว นี่ ขาดแค่ตัวเดียวเองนะ
2,000 years later.
เมื่อกี้ผมตกได้ระเบิดใช่ไหม <laughs> ไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม คือเมื่อกี้เนี่ย เป็นเหยื่อ ชิ้นสุดท้ายนะ เป็นเหยื่อชิ้นสุดท้ายที่ผมตกได้เมื่อกี้นะ คือผมตกแบบว่าหมดความคาดหวังมาครับเมื่อกี้ คือแบบตกนานมาก ไม่คิดว่ามันจะนานขนาดนี้ <laughs> ตกเป็นวันครับ เป็นวันในชีวิตจริงๆเลยอะนานมาก ใจแอนนุก อุ้ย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  โอ้โห เป็นระเบิดเลยครับ อุ้ย เหมือนจะเป็นระเบิดนิวเคลียร์แล้วเนี่ย มีโลโก้อย่างนี้นี่ล้างสีแน่นอน โห อุ้ยใหญ่มากอะ ในที่สุดผมก็ตกปลาที่เกาะ Mansion Island ครบทุกตัวแล้วครับผม เย้ โห นานมาก ตกนานมากๆเกาะนี้ <laughs> สุดยอดครับ เป็นเกาะที่ตกปลายากมาก แต่ก็สนุกนะ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยครับ จะขอบคุณจากใจเลยครับผม ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ผมคิดว่าไม่น่าจะระเบิดหรอกมั้ง เพราะว่า ระเบิดมันอยู่ในน้ำนะ มันน่าจะเก่าแล้วแหละ นี่ เดี๋ยวผมกระโดดโชว์ให้ดูนะ ดึง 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 ดึง